สวัสดีครับมาพบกับผมนั่นกับ PainSein นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำสิบลำดับการ์ดนะครับผมสำหรับมือใหม่แบบ No Limit นะครับผมอันนี้ในความคิดของผมนะที่เป็นการ์ดประเภทปั๊มพลังนะครับผมที่ช่วยในการจัด deck ของเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ไปกับลำดับแรกนะครับลำดับที่สิบนะครับผม สำหรับลำดับที่สิบนะครับผมก็คือต็อกบุกกีนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับจะอยู่ในอัลบั้ม Art and Culture นะครับผมและเอ่อคอลเลกชัน Korean and Cousin นะครับเป็นการ์ดระดับ rare นะครับผม สิ่งที่ผมว่ามันดีมากๆที่จัดอยู่ในระดับระดับที่เออระดับที่สิบนี้นะครับผมคือความสามารถของเขานะคือเมื่อจั่วขึ้นมาเนี่ยด้วยค่าไล่ที่แค่สามนะครับผมและพลังสามสิบเนี่ยการจั่วขึ้นมาและบวกทั้งมือสิบห้า damage ก็คือใน turn นึงเราลงได้สามใบใช่ไหมครับผมเราจะสามารถบวกพลังใบเนี้ยสี่สิบห้า damage แบบง่ายๆเลยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ไล่สามได้พลังเออเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมว่ารุนแรงมากนะครับผมในการเล่นนะครับฉะนั้นเนี่ยทำให้ผมในจัดระดับต็อกบุกกี้อยู่ในระดับที่สิบนั่นเองนะครับผมสำหรับและอย่างแรกคือมันเป็นการ์ดที่หาได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมก็โอเคไปที่ระดับถัดไปกันดีกว่านะครับผม ลำดับที่ เก้านะครับผมก็คือ Sandwich Theory นะครับผมอันนี้อยู่ในอัลบั้มของ Psy นะครับผมและอยู่ในคอลเลกชันของ Mega Max นะครับเป็นการ์ดระดับ rare เหมือนกันนะครับผมซึ่งความสามารถของ Sandwich Theory นะครับผมก็คือเมื่อเขาลงมาเนี่ยเมื่อต้องเล่นนะครับผมเล่นปุ๊บเขาจะลบพลังโจมตีของตัวเองเนี่ยสามสิบนะครับผมและบวกพลังให้การ์ดทั้งหมดที่เหลือเนี่ยบวกสามสิบ เช่นกันนะครับซึ่งหมายความว่าในตอนที่ลง Sandwich Theory ขึ้นไปเขาจะบวกพลังเนี่ยสามสิบเลยนะครับแต่ว่าต้องมีทั้งหมดสามใบในสนามนะครับผมบอกว่าเฮ้ยพี่แต่ว่ามันน้อยกว่าของโตบุกีเมื่อกี้ใช่ไหมโตบุกีเมื่อกี้คือมันต้องจั่วขึ้นมาแต่นี่คือเราต้องเล่นนะครับเราสามารถ control ในการเล่นได้นั่นเองนะครับผมซึ่งการบวกพลังสามสิบในช่วงแบบ เออ rank ต่ำ rank ช่วงกลางๆเนี่ยก่อนจะถึงมังกรเนี่ยอันนี้ถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็ค่าไล่แล้วก็พลังโจมตีถือว่าไม่ได้ย่ำแย่จนเกินไปนะครับสำหรับ Sandwich Theory เนี่ยให้ผมถูกจัดอยู่ในระดับที่เก้านะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ย่ำแย่จนเกินไปแล้วก็ใบนี้นะครับสามารถ ใส่โค้ดเอ่อ Turnthevalve นะครับผมในการหามาได้ด้วยเช่นกันไม่ต้องเปิดซองก็หาได้นะครับใบนี้นะครับผมไปที่ลำดับต่อไปกันดีกว่านะครับผม ลำดับที่แปดนะครับผม ฮาติโอซอรัสนะครับผมก็สำหรับใบนี้นะครับจะเป็น การ์ดของ Omniverse นะครับหรือตัวกินไข่นะครับผมซึ่งอยู่ในอัลบั้มของดึกดำบรรพ์นะครับผมก็ Petology นะครับก็อันนี้ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือเมื่อลงมานะผมจะบวกการ์ดของเราเนี่ยทั้งหมดสามสิบนะครับผมและบวกฝั่งตรงข้ามด้วยอีกใบละสิบห้านะครับผมบอกว่าเฮ้ยแล้วบวกอย่างเงี้ยมันจะดีหรอในเมื่อเราบวกฝั่งตรงข้ามด้วยแต่เราลองหักลบกันดีนะครับผมเราบวกฝั่งละสามสิบใช่ไหมที่ฝั่งบวกฝั่งละสิบห้าเท่าความต่างตรงนี้อยู่ที่สี่สิบห้า damage นะครับสามใบนะครับผมถ้าลงพร้อมกันทั้งหมดนะแล้วถ้าอีกฝั่งเนี่ยลงไม่ครบสามใบโอ้โหหวานแต่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะก็อันเนี้ยทำให้ ไม่ต่างจากเรามีต็อกบุกี้ใบหนึ่งเลยแต่ว่าค่าไล่เขาเยอะกว่านะครับผมค่าไล่หกนะครับและพลังอยู่ที่สี่สิบเก้านะครับผมฉะนั้นเนี่ยอาจจะดูแบบเป็นข้อด้อยอะไรนิดนึงนะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า จัดลำดับให้ Claosaurus นะครับผมอยู่ในลำดับที่ แปด นะครับผมในอันนี้นะครับผมโอเค ไปที่ลำดับต่อไปกันดีกว่าเลยครับ ต่อไปครับลำดับที่ เจ็ด ของเรานะครับผม อันนี้อยู่กับอัลบั้ม Ocean and Sea นะครับผมก็อันนี้จะอยู่ในโซน เอ่อคอลเลคชันของพวกหนอนน้ำนะครับผมหรือพวกแมลงน้ำอะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้คือ Diving Bell Spider นะครับผม อันนี้สามารถหาได้จากโค้ด Turnthevalve เหมือนกันนะครับผม ซึ่งใบนี้ความสามารถของเขาคือเมื่อเราเล่นใบนี้นะครับผม จะบวกการ์ดทั้งมือของเรานะครับ สิบสาม นะครับผม แต่ไม่ได้จบใน turn นั้นนะครับผม เป็น until play นะครับผมทำให้ใบนี้ผมอยู่ในลำดับที่ เจ็ด นั่นเองนะเพราะว่าเราสามารถกำหนด turn ที่จะลงได้และเป็นการ buff เหมือนกึ่งๆ ไม่ได้ถาวรจนหมดแต่ว่าจนได้เล่นนะทำให้แบบสามารถทำ big shot ได้ในตอนหลังนั่นเองนะครับผม และด้วยค่าได้ถึง สี่ นะครับถือไม่ได้ย่ำแย่เกินไป แล้วก็พลังถึงที่ สิบเจ็ด ก็ถือว่าอืมอันนี้ถือไม่ได้แย่นะเพราะเขาบวกตัวอื่นไปด้วยนะสำหรับผมนี่คือแบบถือว่าใช้ได้ในทีเดียวนะผมในการ ใช้ในตัวนี้เล่นในหลายๆอย่างนะครับผมในช่วงต้นเกมแล้วก็ ไปถึงไต่จนถึงมังกรนะครับผมก็โอเคไปต่อไปที่ลำดับที่ หก กันดีกว่านะครับ มากันที่ลำดับที่ หก นะครับผมก็อันนี้จะอยู่ในอัลบั้มของ Space นะครับผม Song Force of Universe นะครับผมอันนี้ก็คือ Rotating Black Hole นะครับผมก็ผมบอกเฮ้ยใบนี้มันเก่งยังไงที่ผมจับมันอยู่ในอันดับที่ หก ของผมนะใบนี้จะบวกความสามารถให้กับการ์ดที่เราเคยเล่นไปแล้วนะครับผมก็คือเราต้องเล่นไปก่อนหนึ่งรอบนะใบนี้ถึงจะบวกให้นะครับผมและมันบวก สิบห้า เลยนะครับ แต่เป็น until play นะครับคือแบบเฮ้ยมันคงทนถึงถาวรด้วย แล้วก็มันนับตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเกิดเคยเล่นใบนี้มาหนึ่งรอบแล้ว เล่นอีกครั้งตัวเองก็บวกด้วย ฉะนั้นก็คือแบบมันอาจจะบวกแบบบวกไม่สุดนะครับผมก็เลยให้ไปอยู่ที่ลำดับที่ หก นั่นเองนะครับผม อืมก็โอเคไป ทีนี้เรามาต่อกันเลยครับ ต่อไปที่ลำดับที่ เจ็ด นะครับผม เข้าสู่ลำดับที่ ห้า แล้วนะครับผมอันนี้อยู่ในอัลบั้มของไซแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้อยู่ในคอลเลกชันของ Innovation of War นะครับผมการ์ดใบนี้เป็นระดับ Epic นะครับผมหรือ จี พี เอส นั่นเองนะครับระบบนำทางอันนี้นะครับมีความสามารถเล่นนะครับผมแต่ส่งผล สาม ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือเมื่อเราชนะใน turn นั้นนะครับ เราจะบวก สิบ ทุกใบนะครับผมบนมือเราแต่ถ้าเรากำลังแพ้อยู่เนี่ยจะบวก สิบห้า นะครับผมแล้วเราเสมอกันเนี่ยจะบวก ยี่สิบ นะครับผมฉะนั้นเนี่ยกราฟนี้จะส่งผลแรงมากๆ เมื่อเราเล่นใน turn ที่ หนึ่ง ของรอบใด ๆ ก็ตามนะครับผมจะบวก ยี่สิบ ทั้งมือทันทีนะครับซึ่งมันสำหรับผมถือว่ารุนแรงมากนะครับไล่สี่บวก หกสิบเนี่ยโอ้โห ไทโอไม่แรงนะครับอันนี้ผมบอกว่าแรงมากๆใบหนึ่งเลยนะครับสำหรับช่วงแบบว่า เกมแรกๆหรือช่วงต้นเกมแต่ ไปท้ายๆก็อาจจะเป็นใบอื่นแทนละอันนี้ใช้ช่วยในการไต่ถึงมังกรแรกๆในการเก็บเก็บภารกิจประจำสัปดาห์นะครับผมก็แบบเป็นใบหนึ่งใบที่หาได้ไม่ยากจนเกินไปนะด้วยแบบ epic นะครับผมไปต่อไปนะครับลำดับที่สี่นะครับผมในตอนนี้นะครับ แบบที่สี่นะครับผมอยู่ในเอ่ออัลบั้มของ Life All Land แต่ไม่สามารถหาได้จากการเปิดซองนะครับผม German Shepherd เนี่ยอันนี้หาได้จาก Level Up นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่อะเพื่อนๆทุกคนผมว่าน่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้วนะเพราะมันหาได้ประมาณน่าจะใบแรกหรือซ้ำใบแรกหรือใบที่สองเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับผมในการได้ German Shepherd มาครับความสามารถง่ายมากครับแค่เราจั่ว German Shepherd ขึ้นมือนะครับผมเราจะบวกทั้งมือนะครับสิบ จนได้เล่นมันนะซึ่งมันรุนแรงมากคือแบบเฮ้ยบวกสิบทั้งมือนี่คือแน่คือเหมือนบวกห้าสิบไกลๆนะแบบกระจายใช่ไหมแล้วเราค่อยไปเล่นใหม่อะไรก็ได้นะแล้วมันจะพูดไงมันอยู่ได้กับทุก deck เลยนะครับในของ German Shepherd ใบนี้นะครับผมเป็นระดับ Legendary ที่แบบเฮ้ย ที่มันเหมือนติดมาเพื่อให้แบบว่าไปบวกความสามารถพวก Epic Legendary Common อะไรพวกนี้มากกว่าในความรู้สึกผมนะครับผมฉะนั้น German Shepherd เนี่ยก็เลยอยู่ในระดับที่สี่นะเพราะว่าเป็นความสามารถที่แบบว่าอยู่ได้ทุก deck จนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่แย่จนแล้วและสุดท้ายคือมันเป็นน้องหมานั่นเองนะครับผมโอเคไปเข้าสู่ระดับที่สามกันดีกว่านะครับ มาถึงระดับที่สามกันแล้วนะครับผมอันนี้นะครับผมอยู่ในชุด Art and Culture อีกแล้วนะครับผมอยู่ในคอลเลคชันนะครับผม Once Upon a Time นะครับผมหรือชุดเทพนิยายนั่นเองนะครับใบนี้คืออาลีบาบานะครับผมก็เป็นระดับ Legendary นะครับผมค่าไล่หกพลังหกสิบบวกหกเฮ้ยมัน ขนาดนั้นเหรอใบนี้ผมออกใบนี้จริงๆผมกะจะให้มันอยู่ในอีกประเภทด้วยแต่ว่า คือมันมีความสามารถถึงสองประเภทในตัวเดียวกันแล้วอย่างแรกคือลดพลังของการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับผมทุกใบนะผมแปดในตัวนี้คือว่าถ้าสามใบคือยี่สิบสี่นะถือว่ารุนแรงใช้ได้ แต่เขาบวกตัวเองด้วยนะครับผมการบวกตัวเองสี่สิบเนี่ยทำให้คือการจ่ายหก ได้ถึงหนึ่งร้อยนะครับผมและรวมอีกยี่สิบสี่คือไม่ผ่านเนี่ยไล่หกได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่พลังเลยนะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสุดยอดแล้วก็ดูดีนะครับฉะนั้นเนี่ยอาลีบาบาผมเลยจัดให้อยู่ในระดับที่สามนั่นเองนะครับผมในอันนี้นะก็บอกว่าอาจจะหายากหน่อยแต่เทรดกันไม่ยากนะสำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับคนที่ตามคลิปนี้นะครับผมผมสามารถคอมเมนต์กันมาได้สำหรับสำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับผมให้ไปเลยนะครับใบนี้นะครับผมแค่คอมเมนต์เอ่อ ไอ ดี ด้านล่างมาให้ผม add ไปได้นะครับ แล้วผมจะ add ไปแล้วส่งใบนี้ให้เลยนะครับผม โอเคก็ไปเข้าสู่ลำดับที่สองกันดีกว่านะครับ เข้าสู่ลำดับที่สองนะครับผมใบนี้อยู่ในการ์ดของ History นะครับการ์ดประวัติศาสตร์นะครับผมใน Collection Shake Up the System นะครับผมใบนี้คือ Martin Luther King Junior นะครับก็สำหรับคนที่เลือกแบบว่าชุดเริ่มต้นเป็นแบบชุดประวัติศาสตร์นะครับผมทุกเขาจะได้ใบนี้กันอยู่แล้วนะครับส่วนคนที่ไม่มีอันนี้นะครับผมก็อันนี้สำหรับสี่คนแรกนะครับ เอาห้าแล้วกันนะสามารถคอมเมนต์กันว่าขอใบนี้ผมมาได้นะครับก็ King Luther เอ้ยมาร์ตินลูเทอร์เนี่ย ความเทพของเขาเนี่ยอยู่ที่เมื่อเราลงมาเนี่ย เราจะได้บวก ยี่สิบ ทั้งมือนะครับผมหรือ บวก หกสิบ ไกลๆแบบไล่สามได้บวก หกสิบ อ่ะแล้วถ้าชนะในคืนนี้เราได้บวกอีกหนึ่ง energy แบบ permanent นะครับผมคือแบบมันมีความสามารถสองความสามารถซ้อนกันอยู่ที่เยอะมากๆนะครับและการบวกหนึ่ง energy เนี่ยช่วยได้ ในแบบว่าในลีกที่มี Energy จำกัดหรือว่าแบบว่าพวก Energy น้อยๆได้ที่แบบมันไม่ล็อก Energy per turn อะไรพวกนี้นะครับช่วยในการเล่นเราเยอะมากหรือไปพวกแบบเล่นโหมดขำขันอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับแบบง่ายๆนะครับเป็นใบที่ผมแนะนำว่าควรจะมีติดไว้หนึ่งใบนะแบบช่วยได้เยอะจริงๆนะหลังๆคือ deck ผมจะติดใบนี้หนึ่งใบและคู่กับอีกใบนึงคือใบลำดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม ในการ์ดของ Art and Culture อีกแล้วนะครับผมในอัลบั้มของเอ้ยในคอลเลคชันของ The Origin of Odyssey นะครับผมหรือถ้าใครแบบไม่อยากรู้ว่าจะเปิดไงนะครับพิมพ์เข้าไปแล้ว Turnthevalve นะครับผมคุณจะได้ใบนี้หนึ่งใบทันทีนะครับผมก็โอเคสำหรับใบนี้ที่ผมจัดที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งนะครับผมเขามีความสามารถในการบวก buff ใบข้างๆนะครับผมแบบ permanent นะครับผมคือใบนี้ถ้าเราเล่นอยู่ตรงกลางนะครับผมถ้าเล่นซ้ายกับขวาเป็นพลังจะไม่เกิดผลใดๆเลยนะครับลงตรงกลางปุ๊บบวกด้านข้างเลยใบละยี่สิบเอ็ดแบบ permanent เท่ากับว่าหลังบวกคืนนี้แล้วใบข้างถ้าเราเล่นอีกหนึ่งใบเขาก็ยังได้บวกยี่สิบเอ็ดอยู่จนจบเกมเลยนะครับผมและความสามารถที่สองนะครับผมของนูซิก้านะครับคือเมื่อเรา ใบเนี้ยเด้งกลับเข้า deck กราฟนี้จะค่าร่ายลดลงทีละสองนะครับผมเท่ากับว่าค่าร่ายเขาจากแปดครั้งแรกก็ยอมเจ็บหน่อยแบบโอ้โหแบบร่ายหนักมากเขาก็ไปเหลือหกและเหลือสี่นะครับผมแบบโอ้โหเป็นการบวกที่รุนแรงมากเออใบเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะอยู่ใน ช่วงเขาเรียกเล่นคู่กับ King Master เจ อาร์ มากเลยเพราะว่า จะพูดว่ามันเป็นการ buff กันแล้วเหมือนกับว่ากึ่งๆจะชนะโดยไกลๆแล้วเพราะว่าในก่อนที่จะถึงมังกรเนี่ยเราแค่ พลังต่อ turn ประมาณสามถึงสี่ร้อยก็ได้แทบจะชนะทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นใบนี้เป็นใบหนึ่งใบที่บวกพลังได้ดีมากใบหนึ่งเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมจบแล้วนะครับสำหรับครั้งนี้สำหรับสิบลำดับนะครับการ์ดที่ผมคัดเลือกมานะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับสิบใบที่เป็นใบปั๊มพลังสำหรับผู้เล่นใหม่แบบ non limit นะครับผมที่ผมแนะนำโดยความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับผมก็อันนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับ deck ของแต่ละคนนะครับ งั้นอยากรู้ว่าคลิปหน้าผมจะแจกการ์ดอะไรเพิ่มนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า PainSein วันนี้สวัสดีครับ